หนังสือ5เล่ม ของฟรีครับของฟรี เท่าไหร่ดีวะ12คูณ5ก็พอมั้ง ไป รอบเยอะแล้วแม่งชอบว่าวเกมเนี้ย <coughs> นั่นไง โอ้โหตัวเค โอ้โหว่าวไป3แล้วอะ เฮ้ย4อุ้ยโอ้ยมาเว้ย เจตัวเคมา โอเคไม่มาเอ้ยมาเว้ย โอ้โหแม่งว่าวเยอะจัดอะ ลูกตามาลูกตาแฟบ โอ้ตายอุตส่าห์ได้ของฟรี ไปอย่าหยุดไปเรื่อยๆโอ้ดูมัน โอเค โอเคไม่มาว่ะ เอมาแทน เอ้ยมาอยู่มาไหลมา สวยงาม ตัวอะไรต่อ โอ้โหคิวแถว2ไม่มา202 บาท มา เท่าไหร่ก็เอาหมดอะของฟรี แต่มันไม่เข้าเนี่ยเด ดูเด ไอ้เหี้ยว่าวโคตรเยอะเลยดู โอ้โห สุดๆ ตายตายตายเอาของฟรีเข้ารอบ2ครับ คอมโบโคตรมันช็อตนี้แม่งคอมโบมันมาก bet 8 บาทไม่เข้าพอ bet 4 บาทแม่งเข้ามา เอาทีนี้เราเอารอบเยอะไว้ก่อนครับ เอารอบธรรมดาเดี๋ยวนะ10คูณ5แหละไปตัวเท่าเดิม15คูณ1มันตัวคูณน้อยไปว่ะ โอ้ว้าวอีกแล้ว โอเคมา คูณ6แล้วครับ คิว เอา10เว้ย ฟึบโอ้เอมาเว้ยเอาเว้ยไหลดีป่ะ ไหลครับได้อยู่ได้อยู่ ปั่นเข้าโคตรดีนะปั่นธรรมดา โอ้โห10มา มีต่อไหม เคโอ้โห อ่ะ10กด J ครับ ฟึบโอ้โหดูเลย ตาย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  โอ้โหว้าวเกิน พอคุณเอ้ย โอ้โห240 ตายตายนี่ได้105 บาท พระเจ้าช่วย เอาแล้วครับ ของฟรีรอบ3ครับผม ปรับ bet ขยับขึ้นลงอย่างนี้นะ8 บาท 4 บาท 8 บาท 4 บาท รอบนี้เหรอ ขอ15หมุนแล้วกัน เมื่อกี้เอา10หมุนไป2รอบแล้ว มาเว้ย โอ้โห อ้าว อ้าว เล่นกูแล้ว เล่นกูแล้ว เฮ้ย เชี่ย ดูดิ โคตรว้าวอ่ะ โอ้โห ดู มันใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ตายเลย โอ้โห สุดยอดว่ะ แม่10หมุนนะครับดีกว่าอย่างเงี้ย ดูดิ โอ้ ตาย แม่งเค็มจริงนะเกมเนี้ย ไม่ให้เลยนะ เดี๋ยวนี้ไม่เคยให้เลยนะ แบบแตกหนักๆไม่มีเลยนะ โอ้โห ไอ้เหี้ยแต่64 บาท น้ำตาจะไหล